อาจารย์ชนนท์นะครับหรือนายชนนท์นุ่มแม่นะครับเป็นตัวแทนนะครับของทางมูลนิธิศรีแก้วอริยะนะครับในวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมามอบทุนเพื่อช่วยเหลือนะครับทาง ส่งเสริมให้เขาได้มีโอกาสนะครับที่ดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับจะได้เป็นกำลังหลักนะครับเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณมูลนิธิศรีแก้วอริยะค่ะ